ผม
สวัสดีครับ ผมเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงครับ
วันนี้เราเจอกับทัศน์นะ
ครับ
ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
ใช่ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ไปซ้อมอยู่ที่
พิทักษ์ทางหลวงครับ
กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
เรามามวยประเภทยังไง
แทงเข่าครับ
เข่านะเห็นไหมทัศน์เขาประเภทยังไง
เข่าครับ ฝีมือครับ
ฝีมือนะยังถ่ายรูปยัง
ครับ ถ่ายรูปแล้วครับ
ใครยาวกว่า
ผมยาวกว่าครับ
ได้ลอยนะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบ ห้าสิบเก้าครับ สิบแปดครับ
ชกมาได้เท่าไหร่มวย
หกสิบกว่ากว่าครับ
สามไฟหลังนี่ชนะรวดไหม
ชนะรวดครับ
ชนะรวดนะ
ครับ
ล่าสุดก็คือร้อย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
คุมกิโล
คุมประมาณสี่โลครับ
สี่โลนะ
ครับ
ร่างกงร่างกายวันนี้เป็นไงบ้างหลังจากชั่งน้ำหนักแล้ว
สมบูรณ์ครับ
กินอิ่มนอนหลับ
นอนหลับครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นราธิวาสครับ
อ่ะบอกแฟนครับเชียร์หน่อย
ครับ ก็ฝากเชียร์เพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงด้วยนะครับ เต็มที่ครับ คืนนี้ครับ
อ่าวันนี้ชกเป็นคู่สามออกทีวีนะ
ครับผม
โอเคขอให้โชคดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมทัศน์ววัฒนสุพงศ์ครับ
วันนี้เราเจอกับเพชรอะไรคุณศึก
ครับ
จากใต้นะเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ว่าเช้าเรามาเป็นไง
มาเกินปอนด์หนึ่งครับ
สบายเลยไปซ้อมอยู่ไหน
เพชรยินดีครับ
กี่วันรอบนี้
สามอาทิตย์ครับ
เราสไตล์ไงเข่าฝีมือไฟ
มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะเห็นคลิปเขาไหม
นี่ครับ
เขาสไตล์ไง
เดินได้ถอยได้ครับ
เราน่าจะเตี้ยกว่าเขาหน่อยนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบกิโลครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบปีครับ
ชกมารวมๆสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
หกสิบครั้งครับ ชนะสามครับ
สามไฟติดนะล่าสุดเราชกร้อยเลย
ร้อยยี่สิบสาม
วันนี้ก็
ร้อยยี่สิบสองครับ
โหลดลงมาหน่อยคุมกิโลได้
ห้าหกโลได้
อ่ะรู้หลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ้าวบอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
เต็มที่
เต็มทีได้บัตร
โอเค <laughs>